สวัสดีค่ะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ย วันนี้ปุ้มปุ้ยจะพามาตรวจเช็ครถกันนะคะ ก่อนส่งมอบรถกันนะคะ เป็นรุ่นอะไรตามมาเลยค่ะ แทนและคันนี้เลยค่ะ NISSAN TERRA วันนี้รุ่น E ของเรานะคะ แต่งจัดเต็มเท่สปอร์ตสุดๆเลยค่ะ มีแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมาชมมาตรวจความเรียบร้อยพร้อมกันกับปุ้มปุ้ยกันเลยนะคะ จากด้านหน้านะคะคันนี้นะคะ เราแต่งชุดแต่งรอบคันกันเลยนะคะ ด้านหน้าชุดแต่ง Maximus แบบนี้นะคะ เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถสีบรอนซ์เงิน เพิ่มความเท่ความหรูหราพรีเมียมมากๆเลยค่ะ ตามปุ้มปุ้ยมาเลยค่ะ และคันนี้นะคะ ติดกันสาดรอบคันเพิ่มความสปอร์ตเลยนะคะ ฟิล์มสามารถเลือกความเข้มได้ค่ะ ปุ้มปุ้ยติดฟิล์มอย่างดีฟิล์มเซรามิกให้นะคะ เลือกความเข้มกันให้ถึงใจเลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะคันนี้นะคะ ชุดแต่ง Maximus นะคะ ตรงบันไดข้างแบบนี้ แต่งสีดำตัดกับสีบันไดข้างและสีตัวรถสีบรอนซ์เงินแบบนี้เพิ่มความหรูหราความพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ มาชมด้านหลังกันนะคะ มาเลยค่ะ มาเลย มาชมความพรีเมียมความสปอร์ตด้านท้ายกันนะคะ คันนี้เนี่ยเสริมความปลอดภัยด้วยเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดแบบนี้ค่ะ และสปอร์ตพรีเมียมด้วยชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลัง Maximus เข้ากันกับตัวรถและด้านท้ายมากๆค่ะ สีดำตัดเงินแบบนี้ สุดๆเลยค่ะคันนี้หล่อจัดจ้านที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้มปุ้ยนะคะ จะพาชมภายในรถกันค่ะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมภายในรถกันนะคะ ด้านในเนี่ยเราเพิ่มความสปอร์ตและพรีเมียมมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ NISSAN TERRA รุ่น E ของเราค่ะ เบาะหนังพรีเมียมสปอร์ตมากๆค่ะ เป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ เหมือนรุ่นท็อปกันเลยแต่งให้นะคะ สีภายในจะเป็นสีดำตัดสีแดงแบบนี้นะคะ และยังไม่จบค่ะ เราติดกล้องบันทึกหน้าหลังให้ด้วยค่ะ เสริมความปลอดภัยสุดๆค่ะ และด้านล่างนะคะ เราติด scuff plate กันรอยแบบนี้ค่ะ เพิ่มความสปอร์ตพรีเมียมและยังกันรอยให้ด้วยค่ะสำหรับคันนี้ NISSAN TERRA รุ่น E ของเราค่ะ สำหรับ NISSAN TERRA รุ่น E สีบรอนซ์คันนี้ค่ะ แล้วแต่งเพิ่มความพรีเมียม ความสปอร์ต ทั้งภายในและภายนอกค่ะ แล้วแต่งจัดเต็มให้ถึงใจเหมือนรุ่นท็อปกันเลยนะคะ แบบนี้ชอบไม่ชอบยังไงนะคะ คอมเมนต์ให้ปุ้มปุ้ยหน่อยนะคะ ในช่อง Your Car Channel by ปุ้มปุ้ย YouTube ของปุ้มปุ้ยนะคะ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากปักตะไคร้ ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ปุ้มปุ้ยด้วยนะคะ และถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ และอยากให้ปุ้มปุ้ยแต่งแบบไหนก็คอมเมนต์ให้ปุ้มปุ้ยได้ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะนิสสันโปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยแฟนเพจ Facebook ของปุ้มปุ้ยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ปุ้มปุ้ยก็จะลงข้อมูล ลงแคมเปญและโปรโมชั่นต่างๆ เอาไว้ให้ทุกท่านกันนะคะ และเบอร์ตรงปุ้มปุ้ยค่ะ 089-494-5234 ค่ะ โทรหาปุ้มปุ้ยได้เลยนะคะ สามารถที่จะสอบถามทุกโปรโมชั่นได้เลยค่ะ และสามารถที่จะสอบถามเอกสารการจัดเตรียมไฟแนนซ์ค่ะ ทุกอาชีพสามารถออกรถกันได้ค่ะ ไม่ต้องเกรงใจปรึกษาปุ้มปุ้ยกันก่อนได้เลยนะคะ และขอฝาก NISSAN TERRA คันนี้อีกหนึ่งรุ่นเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยค่ะ อยากแต่งแบบนี้หรือต้องการโปรโมชั่นแบบไหน ดอกเบี้ยพิเศษก็มีนะคะ ดอกเบี้ย 0% ค่ะ จัดหนักจัดเต็มจัดกันให้ถึงใจ คิดถึงนิสสันคิดถึงปุ้มปุ้ยค่ะ แล้วคุณจะหลงรักนิสสันค่ะ ปุ้มปุ้ยจะลงคลิปเอาไว้ให้ชมกัน ทุกวันพุธและวันเสาร์ค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามปุ้มปุ้ยจนจบคลิปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ